สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีในวันที่อากาศร้อนแดดจ้า ช่วงบ่ายๆนะ วันนี้ก็เลยมา นั่งคาเฟ่กันครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่กันครับตุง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  ตุงโป๊ะ Steet Cafe สิบแปดทับห้าเจ็ดนะครับ ไม่ได้ไปหวยเด้อเพื่อออกงวดนี้เนาะ ก็เป็นคาเฟ่ริมบึงฮะริมทะเลสาบซึ่ง น่าจะใหญ่ที่สุดในเมืองอุดรนะที่ผมพูดถึงทะเลสาบนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างในนี่ จะมีจักรยานสีแดงตัวนี้นะ ก็จะมีโซนข้างนอกนะนั่ง ในสวนนะใต้ร่มไม้ แล้วก็จะมีโซนข้างในด้วย มีปราสาท นี่ เอาเอาเหมือนกันก็ได้เอาเหมือนกันกับเรา นี่ครับรถ นี่ส่วนตัวผมชอบ ไอ้เครื่องเล่นเครื่องเสียงโบราณลำโพงเนี่ย ผมไม่แน่ใจมันเล่นได้หรอ สอง มีเพลง โอ้มันมี ตรงเล่นแผ่นเสียงเลยเนาะน่าจะเล่นได้ เมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้คงเล่นอะไร ก็แต่งสไตล์แบบวินเทจแบบของโบราณนะ นี่นี่เป็นเครื่องทองเหลือง โอ้โห โอ้แต่เพลงเข้าไม่รู้ว่ามันจะ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ก็ รีบบอกไปเลยกันนะครับติดลิขสิทธิ์เพลงครับ เพราะว่าจะรีบ ออกมาดูข้างนอก โอ้สงสัยติดลิขสิทธิ์เพลงนะ ดูทะเลสาบครับ
สองหมื่น ฉันเรียนเหรียญ คนเรียนสามสี่หมื่น
อืม
ถ้าเป็นบางก็เป็นสองหมื่น แค่ขีดหนึ่งนะลิ้นชัก ช่อง
ตรงนี้จะมี ตะข่ายลาน เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ฝั่งที่เป็นสวนเมื่อกี้นิดนึง
ที่สองข้างล่างนะตรงตรงสีทอง นั้นไม่มี
เนี่ย ส่วนสวนนะครับตอน อ๋อสำหรับตอนเย็นนะ นี่ต้นอะไรไม่รู้ มีลูกแล้วต้นสาระหรือเปล่า ครับมันก็เหมาะสำหรับการมานั่ง ดื่มกินชิวๆในบึงนะริมบึงอ่ามันมีเมนูอาหารนะนะ ก็ ก๋วยจั๊บยวนเจ็ดสิบอะไรเงี้ย ก็เป็นอ่าราคาที่ จับต้องได้จับต้องได้ คล้ายกับ เลยร้านตามสั่งมานิดๆนะครับกับแลกกับบรรยากาศที่แบบ ริมบึงนะครับเป็นสไตล์คาเฟ่ก็ เหมาะเหม็งอีกที่หนึ่งนะฮะก็อาจจะอยู่ ลืบๆหน่อยของเมืองอุดรก็ คิดง่ายๆก็ฝั่งตรงข้ามอพลนะฮะ โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ก็หาเอาเองนะ ก็ปักหมุดไปเป็น Steet Cafe ก็น่าจะ ขึ้นนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้เมฆสวย